สวัสดีครับ ช่างด้นพามาเก็บกับดักหนูครับผม ดักไว้เมื่อวาน วันนี้ตอนเช้าวันอาทิตย์นะครับผม มาดูกับดักกันตอนเช้าครับผม ว่าจะมีตัวหรือเปล่า กับดักห้าหลังนะครับผม เหยื่อข้าวเปลือก หน้าฝนที่ฝนไม่ตก เป็นอาทิตย์แล้วครับผมบ้านผมด่านเกวียน หลังแรกครับผม อ๋อกับดักหายครับผม เชือกมัด อ้าว นี่ไงครับผม ได้เรียง ตายแล้วครับผม หนึ่งตัวใสงามๆครับผม ตรงนี้ผมเคยมาดักไว้รอบหนึ่งนะครับผม นี่ครับ แต่ฝนมันตกใส่ครับผม ได้ไปตัวเดียว แต่ผมมาดู รอยมีรอยเกล็ดข้าวนะครับผม ผมก็เลยมาดักซ้ำไว้ ได้ตัวแล้วครับผม ไซส์งามๆ โอเคขอเก็บก่อนครับผม เจอตัวอีกแล้วครับ ช่างด้นมาดักหนูครับผม หลังที่สองครับผม ไม่มีตัวครับ ผมดักไว้ใกล้ๆกันครับเพราะผมเป็นป่ายะป่ายา ข้างป่าอ้อยครับผม น่าจะตรงนี้อีกหลังหนึ่งครับ ตรงนี้ก็ไม่มีตัวครับ ขอเก็บก่อนครับผม อีกหนึ่งหลังครับผม ตรงนี้ก็ โอ้รอยกับดักถอยครับผม รอยดีดครับแต่ไม่ได้ตัว โอ้ ดีดครับผม แต่ไม่ได้ตัวครับ โอเคครับขอเก็บก่อนครับ อันนี้ หลังสุดท้ายแล้วครับผม ไม่มีตัว แต่รอยมีเกล็ดเม็ดข้าวน่าจะเป็นหนูเล็กครับ โอเคครับ สรุป ผลงาน กับห้าหลังได้หนึ่งตัวครับผม ไซส์งามๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องวิถีช่างด้นด้วยครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ